สวัสดีครับทุกคนมาพบกันกับ EP พิเศษวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาเดินที่ตลาดน้ำราชมงคลนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่ตลาดน้ำราชมงคลแห่งนี้ก็จะมี ตลาดนะครับให้เดิน นะครับ สามารถนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวสุรินทร์ก็สามารถที่จะมา เที่ยวชมได้นะครับนี่ วันนี้มาเจอหลายๆคนนะครับมาเจอศิลปินระดับ ขั้นเทพนะครับ สุดยอดเลยเป็นทั้งควานช้าง เป็นทั้งนักดนตรี เป็นทั้งช่างภาพเป็นได้ทุกอย่างนะครับ เจอน้องชายสุดเลิฟ เข้ามาแล้วผมก็เนี่ยครับเขียนว่าตลาดต้องชมนะครับ ชมได้อย่างเดียวครับ จะซื้อก็ได้นะครับ ซื้อก็ได้ชมก็ได้ เข้ามาถึงก็จะเป็นร้านขายเครื่องเงิน สวยๆครับ เนี่ย มะพร้าวอันนี้มะพร้าวสดๆ20 บาท
มันไม่เห็นเลย
ผมแบบ สีเขียวนะครับอุ้ยอันนี้ทำขนมอะไรล่ะครับ
ข้าวเม่า
ข้าวเม่าคลุกค่ะ
ข้าวเม่าคลุก
จะมีกินเฉพาะหน้านี้นะคะ
หอมมาเลย
หน้าข้าวใหม่เนี่ย
อ๋อ
ไม่มีแล้ว
โอ้ห่อด้วยใบบัวนะครับ อันนี้ช้างไม่ได้ตายอยู่ข้างในนะครับ
ไม่ใช่ไม่
อ๋อเป็นข้าวเม่านะครับข้างใน
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปกไม่ได้หรอกค่ะ
อันนี้ข้าวเม่าห่อค่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ช้างนะ
อ๋อไม่ใช่ช้างนะนึกว่าช้างอยู่ข้างในครับ
ไม่ค่ะ
ครับ ข้าวเม่าใส่ใบบัวครับพี่น้องเอ้ย
ดูเด้อ
โอ้สวยสวยหอมด้วย
หอมใบบัว
หอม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 
หอมทะลุแมสเลย
หอมทะลุแมส ข้าวเม่าจากดินแดน ทุ่งกุลา อันนี้ก็เป็นขายทองขายนาฬิกงนาฬิกานะครับ หลุดจำนำมะพร้าวได้เห็นขายเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ลองใส่ดูได้ไหม
อืม
เดี๋ยวไม่ค่อยได้นี้เลยเพราะ ทุกวันสายตาไปแล้วไง
อ๋อจ้ะ
นี่ก็ข้าวเม่าอู้อันนี้ซีลใส่ สุญญากาศเลยนี่อยู่ได้กี่วันครับ
อยู่ได้เป็นปี
อยู่ได้เป็นปีเนาะครับโอ
เพราะเราส่งออน้ไลน์ด้วยนะคะ
ขายออนไลน์ด้วย
ส่งต่างจังหวัดมันจะเก็บ
โอ
แต่ถ้าส่งอย่างนี้มัน้จะบูดนะคะ
โอ้ดีแท้กินได้ทั้งปีเนาะครับ
อันนี้ล่ะนี่ กิโลจ้ะ
อืม
ก็80 80อันนี้40นี่กำลังเก็บ อันนี้มา มากิโลไป150จ้ะ ก็เป็นข้าวเม่าจากอุดร
โอ้ผักกระเดาพี่น้องเอ้ยงามแต่ผักกระเดา กินก็ยังกระแซบทะลวกแล้วก็
นี่ลวกแล้วค่ะ แปลงแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมมาดูสะเดานอกฤดู
คือเป็นการปลูกเพื่อขาย แต่ว่าปีนี้ฝนมันตกอากาศเปลี่ยนแปลงมันก็เลยออกช้าจ้ะ
อ๋อปลูกเพื่อขายเลยเหรอครับ อ๋อ
ปกติพี่จะขายตั้งแต่ตุลา
ปลูกผักกระเดา อืม
ขายตุลานี่จะขายไม่ได้ราคาได้ราคา
ครับ
กำละ20แต่ปีนี้มันออกเร็ว
อ๋อ
เอ้ยมันออกช้าทีนี้
ปลูกขายที่ไหนครับ
ขายอยู่ที่ปราสาทจ้ะ
ปราสาทนะครับอ๋อ เนี่ยพี่เขานำ
จ้ะ
ได้หลายอย่างเลยมาขาย
จ้ะ พอดีนี้อันนี้ลวกแล้วนะจ๊ะขายชุดละ40จ้ะ
อ๋อสะเดาหวาน
จ้ะ สะเดาหวานค่ะยิ่งยำหมูสับแล้วใส่ตัวนี้โรยแล้วใส่หอมโอ้อร่อยมากเลยเป็นยาระบายอย่างดี
ชุดละ 40 อื ม ครับสุดยอด
คนที่ถ่ายรากนะพิสูจน์แล้ว
ครับ
ตื่นเช้ามาจุ๊บ
เชื่อเลยครับ โอเคขอบคุณครับ
จ้า
นะไปต่อครับเรามาดูสะเดาหวานเสร็จแล้วก็
สะเดาหวาน
ไปดูต่อสะเดาไม่ธรรมดานะครับสะเดามาจากปราสาทเลยนะครับ มาจากปราสาทราชวังอุ้ยอำเภอปราสาท
อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาท เนี่ยดูต่อครับ อันนี้
บัวหิมะจ้า
บัวหิมะเหรอครับอันนี้โอ
หิมะด้อยอ่างขาง
โหมาจากดอยอ่างขางเลยครับนี่ดูบัวหิมะ
เชียงใหม่
อะโวคาโด
ป้าไม่ใช่หมดของหนู
watermelon ฝั่งนี้ก็สวยครับคุณผู้ชม ตรงนี้ทำไมขายนานจังเลยครับเนี่ย ขายเป็นปีเลยครับ ครับ ขายนานมากขายเป็นปี มีลูกด้วยครับลูกเป็นเดือนเหรอครับอีเป็นกล้วยเนาะ เนี่ยครับตลาดน้ำราชมงคล มีอันนี้ pumpkin ด้วย pumpkin บ้านผมเรียก pumpkin นะ pumpkin แต่ว่าบ้านเกิดเรียกบักอือ บ้านอยู่อเมริกาเรียก pumpkin กล้วย กล้วยนี่ภาษาเขมรเรียกอะไรนะครับ เจ๊ก แต่ถ้าเจ๊กบ้านผมเรียกคนเปรียบว่าคนจีนนะครับ <laughs> เจ๊ เจ๊ อ๋ออันนั้นเจ๊ก <laughs> กระเป๋าก็มีนะครับเย็บเองเย็บเองคุณแม่เย็บเอง กระเป๋าผ้าไหมก็จะเยอะหน่อยเนาะ เยอะหน่อยเยอะหน่อย ไม่ได้ซื้อก็ชมก็ยังดี
แกเคยไปเห็นหนูขายไงอยู่
น่าเดินนะตลาดนะครับน่าเดินมาก โอ้มีเครื่องไปใส่ต้มไก่ด้วยครับคุณผู้ชม โอ้โหสวยมาก ใส่ต้มปลาก็ได้เนาะ เห็นใบมะขาม เนี่ยใบมะขามหน่อยก็ยังขายได้พี่น้องเอ้ย
เอามางานแล้วมันอยู่หน้าบ้านเนาะมัน
เนาะ สวยสวยสวย
ไลฟ์สด
หมากยอหมากยอหมากยอก็ขายได้อ้อยก็ขาย ขายเป็นป้องป้อง
ได้ซื้อเขา
ไข่อันนี้ก็เลี้ยงไก่เองเหรอครับ
ไก่เนี่ยซื้อเขาสองส่ง
โอ้ว่าอันนี้ปลากัดเหรอครับ
ปลาไหนอันนี้ปลานี้
ปลานิล อ๋อ
แพงเอามาขายไม่ได้
<laughs> ครับ อันนี้ขายปลาคู่นะครับปลาคู่แพ็คคู่ ปลาทู เอ้า หน้านี้มดแดงออกไข่แล้วเหรอครับ
เป็นไข่เล็กจ้า
อ๋อเป็นไข่เล็ก
เดือนมีนาไข่ใหญ่
โอ้ มีไข่มดแดงพี่น้อง อันนี้กองเท่าไหร่ครับ
23 กอง 50จ้า
23 กอง 50เนาะ เอาไปก้อยใส่บะกอกนี่เนาะ ได้รายการได้การเลยพี่น้องเอ้ย ก้อยใส่บะกอก เลี้ยงเองเหรอครับมดแดง
ไม่ค่ะ
ครับ
ไม่ได้เลี้ยงเอง
ไปแย่
ไปแย่เอา
ไปแย่เอาเนาะ <laughs> นี่ครับ มะกอกภาษาเขมรเรียกอะไรครับ
มะกะ
ฮะ
มะกะ
มะกะ มะกะนะครับเนี่ยมะกะ อันนี้อีออมเหรอครับอีออม อันนี้ผักบุ้งเหรอครับ บุ้งอันนี้ผักกาดเหรอครับ
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง เนี่ยได้ศัพท์ใหม่แล้วครับอันนี้ได้มะกะ ได้เจ๊ก เจ๊ก เจ๊กไม่ใช่เจ๊กนะครับเจ๊กนี่จีน ไม่ใช่เจ๊กแต่เป็นเจ๊ก25 บาท อันนี้ ขาย พริก อันนี้ภาษาเขมรเรียกอะไรครับ
สะเดา
สะเดาเหมือนกันไหมครับอ๋อสะเดา
สะเดาไม่ขม
สะเดาไม่ขม แต่ขมขม
ไม่ขมอันนี้ไม่ขม
ไม่ขมเลยเนาะครับสะเดาหวาน หวานมัน ไปต่อครับ ไปต่อไปต่อ โอ้ร้านนี้ขายตำบักหุ่งแบบ
ส้มตำอร่อย
ส้มตำเบาะละหองจะงันจะงันจะนับจะนับ โอ้ยเบาะละหองได้นี่เนาะ
กำลังถ่ายทอดสดเอาเจ้านี้ขึ้นชื่อ
ครับ
ได้ไหมคะ
อันนี้มีส้มตำใส่ถุงแบบเอาไปคนคลนคลุกเคล้าที่บ้านได้เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับเครื่องก็มีมะนาวมะนาวภาษาเขมรเรียกอะไรครับ
โกรธ
โกรด โกรดกรดอ๋อกรดโกรดนะโกรด แล้วก็มีมะกะ
มะกะ
มะกะแล้วก็ละหอง ละหองมะละกอใช่ไหมครับละหอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี มะเต๊ะคืออะไรครับ
พริก
พริกมะเต๊ะคือพริก
กระติม
กระติม
กระติมซอกระเทียม
กระติมซอคือกระเทียมกระติมซอกระเทียมแล้วก็ปลาร้าเรียกอะไรครับ
ประเหาะ
ปลาเหาะ
จ้ะ
ปลาเหาะ ปลาเหาะ กระติมซอ โกลย เนี่ยโอเคได้หลายคำแล้วครับวันนี้
มาตี
ฮะ
มาตีเดี๋ยวลืมมาตีด้วย
มาเต้คืออะไรนะครับ
พริกไง
พริกมาเตะมาติมาติมาติคือพริกอ๋อ มาติคือพริก แล้วมะเขือเทศนี่แหละครับ
ปิงปะ
ฮะ
ปิงปะ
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 ปิงเปาะอ๋อปิงเปาะอ๋อ
จ้ะต้องเรียกปิงปะ
บ้านผมเรียกมักเลนครับ
อ๋อเหรอ
มะเขือเขือ
อ๋อบักเลน
มะเขือมะเขือมะเขือเขือ ไม่ใช่มะเขือเทศนะถ้ามะเขือเทศนี่ไปอยู่ในวัดครับ
อ๋อแล้ว
<laughs>
ภาษาไทยเขาก็เรียกมะเขือเทศเนาะ
อันนี้ขนมอะไรครับ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มใบมะพร้าว
ข้าวต้มใบมะพร้าวภาษา
ซอมสละดง
ซอมสละโดง
อันโซม
อันซอม
สลักดู
อันซอมสละโดงเนี่ย ก็ได้คำศัพท์หลายคำเลยครับวันนี้
อันเหลี่ยมเหลี่ยมนั้นก็
ซอมกระบอง
ข้าวต้มด่าง
ซอมกระบอง
อันซอมกระบง
อันซอมกระบอง หน่อไม้เขาเรียกอะไรครับ
ตำเปียง
ตำเปียง ถ้ากอไผ่
ก็ไผ่
ระไซ
กวนระไซ
กวกุ้มตะไซ
กุมระไซกุมระไซ
กุ้มตะไซ
หอยเขาเรียกอะไรครับคุณแม่
กะเจ้า
ฮะ
กะเจ้า
อ๋อกระเจ้า
กะเจ้า
หอยนี่กระเจ้า
เจ้า
สะเดาก็สะเดา
สะเดา
อันนี้ผักอะไรครับ
อันนี้ ผักอีออม
ผักอีออม
ก็อีออมเหมือนกัน
อีออมเหมือนกัน
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นดอกอันนี้ปลูกเองใช่ไหมฮะ
จ้ะมันขึ้นตามทุ่งนา
ขึ้นตามทุ่งนา
20 บาทจ้ะ ฮะ20
อันนี้ไตรอะไรครับ
ปลาแห้ง
ปลาแห้งเขาเรียกอะไรครับปลาแห้ง
ไตรกรีม
ไตรกรีม
กรีมจ้ะ
ไตรกรีมอ๋อโอเคได้คำศัพท์หลายคำเลยครับวันนี้ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับเนี่ยเอาโชคเอาลาภมาด้วย
ค่ะ
มั่งมีสีสุข อันนี้เมือน
เมือน
เมือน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 
เมือนสระ
เมือนสระไก่บ้านโอ้ขอบคุณครับ
บ้านเมือนสระจ้า
เมือนสระ
จ้า
อันนี้ขิงเรียกอะไรครับ
กระชายกระชาย
กระชาย
กระเจีย
กระเจีย
จ้า
กระเจีย
กระเจียกระชายกระเจีย
อันนี้ผักอะไรนะครับ
มะระขี้นก
มารากินกเขาเรียกอะไร
มาเรียมาเรียมาเรีย
มาเรีย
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 จ้า มาเรีย
มาเรียไม่ใช่มาลาเรียนะมาเรีย
มาเรียมาเรีย
มาเรีย ผักกระโดนนี่เขาเรียกอะไรครับผักกระโดนนี่
เรียงเรียง
ฮะ
ลวกเรียงลวกเรียง ลวกเรียง
บัวเรียง
ลวกเรียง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 
บัวเรียง เรียง
ต้องออกตัวรอเรือให้ชัดๆจ้ะ
ผักกระโดนนี่เรียง หูเสือนี่อะไรครับ
จรู
หึ
ตะเจจรู
จีก
ตะเจจรู
ตะจีกจรุก ตะจีกจรุก ผักอันนี้แหละครับใบผักอีเลิศนี่แหละครับ
พลู
พลู
เชอพลู
เชอพลู
เชอพลูเหมือนภาษาฝรั่งเศสเลยเชอพลู โอ้โห ได้หลายคำนะครับวันนี้
หลายคำหลายคำ
เชอพลูผักอันนี้แหละครับผักแพรวนี่แหละ
ก็เรียกแต่ผักไผ่ผักไผ่ผักแพรวอ่ะ
ผักพาย
แต่ภาษาเขมรก็เรียกคล้ายกันอย่างนี้แหละ
อันนี้สวาย
สบาย
สวายสวาย
สบาย
ฮึ
นูดงดอดสบาย
ดง
ดงดอด
ดง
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 สวาย
มะพร้าวเผาเนี่ยดงดอด
ดงดอทไม่ใช่ดงขมเมาเนาะ
ดงดอด
ดงดอทดงดอทเนี่ย เหมือนภาษาอังกฤษเลยนะครับ ได้คำศัพท์หลายคำครับคุณผู้ชมวันนี้มาเดินตลาดที่ราชมงคล อันนี้ถั่วดินเนี่ยเขาเรียกอะไรครับ บ้านผมเรียก
สเนกได สเนกได
สเน็ก
สเนกได
สเน็กเดย เนี่ยสเน็กเดย สเน็กเดยสเน็กสเน็กอ๋อ สเน็กสเน็ก
ถั่วต้ม
สเน็กเดยสเน็กเดย
สเนกสงอร
เออเพราะ
สเนกไดสงอร
สเน็กเดย
สงอร
สงอร
ถั่วต้ม
สงอร
ถั่วต้ม
แปลว่าถูกต้องไหมครับ
สงอรถั่วต้มถั่วต้ม
ถั่วต้มเนาะ อันนี้ เรียกอะไรครับข้าวหมาก
ข้าวหมาก ละมะ
ละมะ
จ้า
ละมะ
ละมะ
ละมะอันนี้
เจ
จิก
เจหอมทอง
จิกจิก
เจคิวเจคิว
จิคิว
หอมทอง
อันนี้ข้าว
คิวอันนี้ข้าวหอมนิน
ข้าวเนี่ยเขาเรียกอะไร
ข้าวกล้อง ข้าวก็ขาว
ขาว
บาย
บาย มะกะมะกะ
กะมะกะ
ได้มาจากโน่นทำมะกะ <laughs> ละหองอันนี้ละหอง
ละหอง
ละหองเนี่ยได้แรกๆเลยมาอยู่แรกๆแล้ว
จ้า
อันนี้อยู่นานนะเนี่ยอยู่เป็นปีเลย <laughs> ขอบคุณแม่ๆครับมาจากบ้านไหนครับเนี่ยครับ
มาจากลุงปุ๊กนาดีจ้ะ
นาดีอ๋อนาดีนาดีนาดี บ้านลุงหงาคาราวานตอนนี้นาดี เนาะเกิดที่นาดี ลุงหงาคาราวาน อ่ะไปต่อครับไปต่อ ไปต่อครับ EP นี้14 นาทีแล้วอันนี้ก็เป็นตลาดผ้าไหม ถ้าปูเสือขายแบบนี้จะลดราคาลงอีกเหรอครับ
ราคาก็ปกติ
ปกติเนาะครับ ถ้าอย่างผ้าขาวม้าเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ถ้าประมาณนี้650
อ้าวถูกกว่าข้างนอกอีก ถ้าเป็นผ้าสโลงเท่าไหร่ครับ
ถ้าสลง1,200
ถูกกว่าข้างนอกอีก200 <laughs> ผมว่าแล้วต้องถูกกว่าแน่นอนเลยข้างใน นี่ครับสวยๆมากๆเลยครับ อันนี้มาจากหมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
อยู่ตำบลตะเปียงเตียจ้ะ
ตำบลตะเปียงเตี้ย
จ้า
อำเภออะไรครับ
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
อำเภอลำดวนโอ้อำเภอสาวงามต้องอำเภอลำดวนเนาะ <laughs> โอ้แม่ค้า โอ้ ป้าดคุณยายเอาผ้ามาขายป่ะครับทอเองไหมครับ
จ้า
ป้าดทอเองเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
โอ้ลายสวยๆเลยสโลงเท่าไหร่ครับนี่สโลง
1,200
1,200ต่อได้ เหลือ 1,500
1,200เหมือนกัน
1,200เหมือนกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมก็เดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆนะครับ อาหารการกิน มีเยอะแยะมากมายครับ นี่รวมถึง เสื้อผ้าหน้าแพรหน้าผม นะครับ
500ใช่ไหม
เนี่ย
ไม่คือเอาก่อนเดี๋ยวเอาให้
มาเจอ
ใช่ไหม
เจ้าของ YouTube พันล้านนะครับข้างใน ทักทายกันหน่อย มาเจอเจ้าของช่อง YouTube ผู้ติดตาม3 ล้านคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาขายผ้าเหรอครับมาซื้ออ๋อ
เป็นผู้ซื้อวันนี้
เป็นผู้ซื้อเนาะ ขอบคุณครับ เนี่ยผมฟังเสียงเหมือนจะเป็นกันตึมนะครับ เชิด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  เนี่ยฟังเสียงกันตึมละ มีที่ให้เด็กเล่นด้วยชึบ ชึบ <coughs> เนี่ย เพลินเลยครับคุณผู้ชม EP นี้เราจะมาหยุดกันที่ ลานอาร์ตนะครับ ลานอาร์ตลานอาร์ต เนี่ย คุณผู้ชมครับสำหรับ EP นี้ผมจะหยุดไว้ที่ กันตรึมนะครับเดี๋ยวเรามาชมใน EP ต่อไปนะครับกับตลาดน้ำราชมงคล นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม และติดตามให้กำลังใจครับขอบคุณมากสวัสดีครับ